สวัสดีค่ะใหม่สูงค่ะ วันนี้จะไปถ่ายคลิปปลูกมันฝรั่งนะคะ สาวๆคะ
ค่ะ
<laughs> วันละเท่าไหร่คะไปปลูกมันฝรั่ง
<laughs>
ห้าฟันจัดเหรือคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไปไปปลูกทุ่งนาของน้องหอมทิพย์เขานะคะ ของพี่ชายค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องหอมทิพย์เขาของพ่อน้องนนคำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะ ทางไปทุ่งนาวันรักค่ะโอ้มีลุงเขาไปเอายังอะเฟิงเนี่ย
อืมเฟือง
มาเอาเฟิง
ใจเวลาว่าง
เฟิงใช่มาเลยลุงสามกาตั้งเตออะกาหน้าโลบอะไถเนอสนเนอนาอืมทางไปนี้ถ้าหน้าฝนจะมีน้ำไหลนะคะ
เพราะมันคือลำธารค่ะ
เป็นห้องเรือน้ำทานเนี้ย
ลำธาร
อ๋อลำธารแต่ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วค่ะ ก็เลยเดินไล่นะคะ กาสดปะอ๋อ อ๋อน้ำในก็อ่ำย่อยมาหนองตั้งหนองในเออยังอะซื้อใช่ไหมอะน้องหอมทิพย์ไถนา แต่ตอนนี้จะไถปลูกมันฝรั่งนะคะ เป็นคนชวนก็ชวนหน่อย อ่ะละละละคุณสวยนี่ทำเป็นหมดเลยค่ะ เอาเรียกหัวเรียกหัว เอาลุงน้องเขานะคะ สุดยอด เอาหมวกออกนี่ไม่มองไม่เห็นหน้า รองเท้าก็ไม่ใส่ ทำแบบบ้านๆจริงๆ
ร้อนมากนะคะ
<laughs> นี่จะไถแล้วก็ ปลูกมันฝรั่งค่ะ จะทำเป็นแนวเป็นแนวค่ะ
ว่าไฟว่าไฟ
<laughs> เท่สุดๆ อ้าวน้องๆสามคนนี้ยืนมองอยู่น่าจะให้น้องของคำ ไถนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็ทำเป็นแนวเป็นแนวแล้วนะคะ ก็เอา เจาะ เขาเรียกว่าเจาะเหรอ
จอบจอบ
อ๋อ จอบขุดดิน มาขุดนะคะ มาขุดดินนะคะ ขุดดินทำเป็นแนวเป็นแนว แล้วก็ ทำเป็น
หลุม
ขุดเป็นหลุมเป็นหลุม แล้วก็จะเอามันฝรั่งใส่นะคะ
ก็ใส่ชุดเลย
แต่ตอนนี้มันฝรั่งยังไม่มาถึงค่ะ รอพี่ชาย น้องหอมทิพย์อยู่ค่ะ น้องเขาทำงานเก่ง
ใช่เหนื่อยมากเลยค่ะเนี่ย ห่อนอีดีค่ะห่อน
<laughs> ฮ้อนอีหลี <laughs> แดดร้อน ลูกชาวไร่ชาวนาก็แบบนี้อะเนาะ
ใช่
ทำไงได้
เป็นลูกคนจนต้องทนให้มากนะคะ
อะไร <laughs> เอาเรานั่งรถคำอ่ะ
น้องกองคำต้องสอนนะน้องนนท์คำนี่เป็นลูกคุณหนู
<laughs> มีกระท่อมเลยนะคะเนี่ย พ่อน้องหอมทิพย์เขามานอนเฝ้าค่ะ นอนเฝ้าที่นา
ยังไม่ได้ปลูกอะไรก็มานอนเฝ้าแล้วนะ
<laughs> อยู่ทุ่งนานี้มองเห็นวิวสวยๆนะคะ จะมีพระธาตุจอมคำแล้วก็ไม่หมายเมืองค่ะ นี่นะคะ มองไปก็เห็นพระธาตุจอมคำเลยนะคะ อยู่ทุกอยู่ที่ทุ่งนานี้มองเห็นวิวสวยๆค่ะ วิวทุ่งนา วันรักนะคะ จะมองเห็นในเวงนะคะ ถ้าอยู่ทุ่งนานี้ ค่ะ อันนี้จะเป็น ฟันมันฝรั่งนะคะ เอามาจากตองจี ตองจีก็มาถึงเชียงตุง มาถึงที่ตลาดใหญ่ค่ะ ก็ไปเอา มาต่ออีกนะคะ ไปเอาที่ตลาดใหญ่มาค่ะ ลูกมันใหญ่ค่ะ ต้อง
ผ่าตัด
ผ่าตัดไหม เออ
ต้องผ่า
มันฝรั่งต้องผ่าตัดด้วย
แล้วก็
เนี่ย
ต้องผ่า
ใส่ยาค่ะ
<laughs>
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวไม่สบาย
เมื่อตอนเราเอามามันจะมันจะไม่งอกเนี่ยเนี่ย
มันจะไม่มีงอก
มันจะไม่มีงอกนะคะ
ใช่ไหม
เอามาไว้ที่บ้าน บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์ใช่
หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
จะมีงอกออกมา
จะมีงอกออกมาค่ะ แล้วก็เราก็ปลูกได้แล้วนะคะ
ใช่
ลูกมันใหญ่ก็เลยผ่า ผ่าสอง
มันจะใหญ่แบบนี้ค่ะ
ผ่าสองผ่าสามเนาะ
เราก็เลยต้องผ่าตัดค่ะ ผ่าตัดแล้วก็ใส่ยาแบบนี้ค่ะ มันจะได้สองหลุมนะคะ
<laughs>
แบบเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
ถ้าเราทำเอ่อลูกเดียวมันจะได้หลุมหลุมเดียวค่ะ เราต้องเอางอกมันออกไม่งั้นถ้าต้นมันเยอะลูกมันจะไม่ลูกมันจะไม่ใหญ่ค่ะ เราก็เลยต้องผ่าตัดใส่ยาแบบนี้ค่ะ มันจะได้เยอะๆ จะได้สองหลุมเลยเห็นไหม
เราต้องพาหอมไปห้องผ่าตัดเกาอยู่ห้อง
ต้องผ่าผ่าตัดนะคะ ผ่าตัด
ผ่าตัดคือผ่าตัดคนอยู่นะ
ไม่พี่ชายอยู่เป็นหมอไง ต้องต้องผ่าตัดแล้วก็ต้องใส่ยาอย่างเงี้ย
เอาน้องหอมทิพย์เทอะไรลงไป
เราจะใส่ปุ๋ยหน่วยก่อนค่ะ
ปุ๋ยหน่วย
ใช่ ยาหมัก ยาหมัก
อ่า
ใส่เข้าไปก่อน
มีออซา
เดี๋ยวสาใช่ เข้าป่าเด้เข้าป่าเด้เอ็นเลย ว่าไปว่าสั่นว่าสั่น
<laughs> ต้องใส่ปุ๋ยหน่วยไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามันฝรั่งปลูกทีหลังนะคะ บ้านดักนี่จะใส่อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะปลูก
เจ้าแซนเนาะ
จะปลูกมันฝรั่งนี่แบบอย่างหนึ่ง ถ้าบ้านตรงสีที่หอมอยู่นี่มันจะ
เอาเอา
จะเป็นอีกแบบนะคะ
บุนี่
อ้าว ยกใบ
หนักค่ะ
หนักอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ใส่ดีๆหรอ กำงอมันหักเออน้องคำ
ใส่ให้มันติดนิ้วงอ
หืม ใส่ดีๆได้
เอาให้ก่อนนะเอาให้ก่อนนะ
เปิ้นใส่ลอยๆเยอะเปิ้นใส่จังนั้น วางลอยๆกำงอกำงอมันก่อย
นี่ อันนี้สอนวิธีโถ
อ่าลลลล
ก็
ทำเสียเออ
ไม่ปรุงเนี่ยพี่แก
อ้าว
เอาเอางอมันขึ้นนั่งเนื้อ
ตอนนี้ ทำงานหมด
ทีนี้ยำใส่อะ ก็เหมือนนะ
ใส่ลอยๆเลย ใส่ลอยๆ
ช้าๆสิคะ อย่ารีบค่ะ อันนี้งอน
หมวกนี้เพิ่งตัดไล่สอง
สองใบ
สองใบเองเนาะ
ได้ ใช้นี่ก่อน
อุ้ย
มันมีงอ จิ้มเป็นหัวเป็นหัวได้นะ
อุ้ยตึงมียาใส่ได้อยู่เนี่ย
เปิ้นใส่ขี้โว้เนาะ
มันใส่อะ
เมื่อกี้เท เทยังก็ปุ๋ยหมักเนาะ
อุ้ยหน่วย
ปุ๋ยหน่วย
ใช่
เทปุ๋ยหน่วยไปแล้ว ก็ไม่ใส่ขี้โบแล้วนะคะ ที่บ้านตรงสีนี่จะใส่ขี้โบนะคะ
ไม่เหมือนกันเนาะ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน
อืม
ก็เฮ็ดหยาบมันบ่ว่ากันก็ให้ไล่ไฟนั่น
ประชุมเรื่องใดคะ
ก็เป็นเฮ็ดจังได๋แซ่
ประชุมเรื่องใด
แค่นั้นน่ะ
เรื่องนาค่ะ
เรื่องนะ
ฮะ
ตัดสินใจว่าถ้าทำสวนได้เงินเยอะนะคะ จะไม่ทำนาแล้วค่ะ
ถ้าไม่ทำนาจะเอาอะไรกินข้าว
มันมีหลายที่ไงคะ ที่นี่ก็มีเนี่ย
อ๋อที่ดินเยอะ
เออใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกสองที่ เราก็ทำนาที่นู่นสองที่ ที่เนี่ยเราจะทำเป็นสวนค่ะ เราจะปลูกสวน จะปลูก
อ๋อ
เอ่อผักกินเอง
แตงบัว แตงบัว
แตงบัว แตงโมแตงโม
แตงโม
แตงโม
ใช่ แตงบัวเหรอแตงบัวเออแตงโม
แตงโมแตงโม
แตงโมแตงกวา
แตงโมนะคะ แล้วก็แตงกวา
ข้าวโพด
ข้าวโพด แล้วก็สลัดนะคะ
อะไรอะ ผักกาดยอด
อ๋อ แล้วก็ผักกาดค่ะ แล้วก็อะไรนะ ผักชีใช่ไหม
ผักชี
ใช่ค่ะ จะปลูก แล้วก็พริกด้วย
แล้วก็จะไคร้
ตะไคร้ ตะไคร้ปลูกแล้วไง นั่นไง มีแค่กอเดียว นี่นะคะ พ่อของหนู กำลังเผาที่ให้พวกเราปลูกพริกอยู่ค่ะ พ่อหนูนี่โอ้ทำสวนนี่ very
พ่อน้องหอมทิพย์
ใช่ค่ะ
พ่อแก่แล้วลูกยังเล็ก
เออพ่อแก่แล้วยังแข็งแรงอยู่
ใช่ค่ะโอ้กินเหล้านี่ very good ค่ะ
โอ้ย
มันประจานพ่ออะ
ประจานพ่อตัวเอง
มันประจานพ่อตัวเองอะ
โอ้พ่อหนูกินเหล้าไม่เคยเมานะคะหนูขอบอก
แต่ไม่เคยกลับบ้านนะคะ นอนขาที่เลยค่ะ
เดี๋ยวเขาก็เฮ็ดน้ำบ่อที่นั่นแหละเฮ็ดแทงบ่อนึงน้ำบ่อเฮ็ดที่เนินน่ะนอนแก้วเนาะ อิ่มเลยตักไก่อ่ะ เฮ็ดที่นั่นแหละเฮ็ดที่ไหน
วานานแล้วพี่ผิดได้ไหม
ความคิดดีนะคะ จะกลับมาทำสวนค่ะไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
แต่ยัง
เรียนก็ไม่จบนะคะ ช่วงโควิด
โควิด
ใช่
<laughs>
เขาปิดหมด มหาลัยก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้
พี่พองอะคะ
ลำบากมากค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรเลยกลับมาทำสวนช่วยที่บ้านค่ะ
จบแล้วค่ะจบหมดแล้วค่ะ
มุกมุกพองพองพอง จบยังคะเรียนจบยัง
จบแล้ว
จบจริงเหรอคะ
ชีวิตอะจบแล้ว
อ๋อชีวิตเหรอ
ชีวิตการเรียนอะจบแล้ว
ค่ะวันนี้ก็ ปลูกมันฝรั่งปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็เหนื่อยแล้วก็มัน นั่งที่กระท่อมนี้นะคะ กระท่อมที่พ่อน้องหอมทิพย์ สร้างใหม่ๆเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ตกมาเดือน
จะสร้างจากเฟืองนะคะใช่ไหมเฟืองใช่ไหม
อ๋อเอาเฟืองทำหมดเนาะ
ใช่พ่อหนูก็ไปขอเฟืองเขาแล้วเราก็เอามาเก็บเก็บเก็บไว้แล้วพ่อหนูก็สร้างเองค่ะสองอาทิตย์กว่าจะเสร็จ
สองอาทิตย์กว่าจะเสร็จ
ใช่พ่อหนูทำเองหนูไม่ได้มาช่วยเลยนะ
<laughs>
คือแบบพ่อตื่นเช้ามากสี่โมงเช้าแบบเนี้ยคือมาแล้ว หนูก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเช้ามาเพื่อพ่อบอกว่าถ้ามาเช้ามันจะอากาศดีเออหนูก็เลยไม่เถียงพ่อก็เลยมาเช้า กินน้ำยาของพ่อแล้วมาเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วค่ะ ก็เลยจะมาปิดคลิปกันที่กระท่อมนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กด
กด
กดแชร์
แชร์กด
แชร์
กด
กด
subscribe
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 กด
กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่งให้พวกเรา
กระดิ่ง
ให้พวกเลยนะคะ
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 